สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวแบบสุ่มวัตถุดิบกันซ้ายขวานะจ๊ะเริ่มเลยดีกว่า
ซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายครับ
นะครับ
อันต่อไป
เอาขวาครับ
ซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายครับ
Okay.
ใส่เยอะหน่อยสิอันนี้อร่อยอ่ะ
กินโชว์ซะด้วย
ไม่ลงเลย
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ทาดา
เฮ้ยน่ากิน
ความนวลนี้มันอืม
จะเป็นไงนะ
น่ากิน
ปรุงน้ำปลานิดหน่อยนิดหน่อยอีกนิดหน่อยก็จะเป็นอุ้ย
ฮะ
กระพกกระพกซะ
อุ้ย
เฮ้ยน่ากินไปอีกแบบ
ตีแบบ เชฟเยาวราช
มาลงจะเคี้ยวเอง อือหือ เอาว่ะ โอ้โห ทำเป็นแบบข้าวห่อไข่ อุ้ยโอ้โหดูดิ
เดี๋ยวเนี่ย
แล้วก็ต้องแซะออกข้างๆมาห่อ
เออ ใจเย็นดิ ม้วนไหมม้วนม้วน
ไข่ม้วนเหรอเออ
เออม้วนไป เออ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
โอ้ยเนี่ยโรตีของแท้นะ โอเคมาเรียบร้อย ชวบ
โอ้โห เฮ้ย
อ่า
ดูฮารุฮาราผ่ากลางเลยผ่ากลางเลย
อ่าผ่าครึ่งครับ
สรุปไม่สุก
โอ้ติดติดติดหมึกติดหมึกโอ้ย
เฮ้ย
ดู
เออ
โอ้
work ไหม
ไม่ work work เลย
work เลยอ่ะ
โอ้ดูควันขโมงไงชงเฉงมันมีความเผ็ดของหม่าล่าหมึกกรุบมีความหอมชีสของแครกเกอร์ชีสอืมมีความกรุบๆของเห็ดด้วยอ่ะ
ลองดิลองดิ
เป็นไง
เฮ้ย
โดนเลย กลายเป็นโฆษณาของซันไอหมึกกรุบเลยว่า
อยากได้ข้าวอยากได้ข้าว
เออเป็นกลายเป็นโฆษณาหมึกกรุบเลยฮะทำกับไข่เจียวก็อร่อย อืม
อืมกลิ่นมันเหมือนอาหารจีนเลยอะ
เออมันมีหมึกกรุบไงมีหม่าล่าไง
อาหารจีนเลย
เออ
อืม
สูตรใหม่บายอีวา
อร่อย